อ่าพี่เป๊กครับอ่าเป็นยังไงบ้างกับกระแสบะหมี่มาเฟียของเรา
บะหมี่มาเฟียก็กระแสดีครับ แล้วก็เอ่อ ต้องขอโทษในช่วงแรกๆที่ที่มันผลิตไม่ทัน เพราะว่ามันเป็นกระแสแล้วมันก็คนก็เลยซื้อเยอะ มันก็เลยขาดตลาดไปพักหนึ่งตอนนี้ก็ มีแล้วมีแล้ว
จริงๆคาดคิดไหมครับว่า feedback มันจะดีจนแบบว่ามันผลิตไม่ทันขนาด
ไม่ได้คาดคิดเลยครับ แต่ว่าผมคิดว่าด้วยด้วยความที่เราทำออกมาแล้วให้รสชาติมันเป็น ที่คนไทยคุ้นเคยอ่ะ มันก็เลยอาจจะเป็นเป็นสิ่งใหม่ที่คนไทย ชอบ เพราะว่าอาจจะไม่มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันไหนที่มันมีรสชาติไทยขนาดนี้เลย
อันนี้พี่เป๊กชิมเองเปลี่ยนเองทุกอย่าง
ชิมเอง
เลือกวัตถุดิบเอง
คิดค้นเองเรื่องซอสนะครับ แล้วก็เส้นก็ แปลกกว่าคนอื่นเขา แต่ก็ เราพยายามทำให้ความความเป็นไทยเรายังคงมีอยู่ในเส้นด้วยนะ คืออย่างของต่างประเทศเขาก็จะชัดเจนว่ามัน เป็นอย่างนั้นใช่ไหมของเราก็ ปรับลงมาให้มัน คุ้นเคยกับมันไม่หนีมาม่าเท่าไหร่นะ แต่ก็ไปเนี่ยเหนียวนุ่มเหมือนต่างประเทศนะอะไรแบบนี้
อย่างอย่างพอมันผลิตไม่ทันนี้เราไปแก้อะไรนะไปเพิ่มเติมหรือปรับปรุงระบบตรงนั้นยังไงบ้างเพื่อให้
อันนั้นเป็นเรื่องของเอ่อที่เราต้องคุยกับไทยเพรซิเดนต์ที่ที่ผลิตเส้นครับ คือเขาก็ ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าเราจะ
ว่าจะได้ขนาดนี้
ขายได้ขนาดนี้
เออเออ
แล้วก็ทาง ทุกที่นะครับ Modern Trade ทุกที่เซเว่นเอยอะไรเขาก็พยายาม ขอให้เรารีบๆส่งของ
เวลาเวลาคนมาเม้นไอจีเป็นยังไงบ้างหรือว่าแบบว่ามันหาไม่ได้ทั้งๆที่แบบว่าขายในเซเว่นนู่นนี่นั่นแล้ว
ชี้แจงกับลูก
คือเราก็พยายาม คือตอนแรกทางเซเว่นก็อาจจะใส่ไปที่ละ สิบห่ออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะ มันอาจจะหมดเร็วมากกว่าครับ คนเห็นคนมันเป็นกระแสคนก็เลยหยิบ
อืม
พอไปลองแล้วก็พอมันเป็นกระแสมากๆคนก็หาซื้อไม่ได้
อ่า
อืม
เราได้
หลังจากประมาณหลังจากวันที่สิบเอ็ดเนี่ย เดือนนี้เดือนอะไรเนี่ย
มิถุนา
มิถุนาหก
สิบสิบสิบเอ็ดมิถุนาไปเนี่ยน่าจะไม่ไม่ไม่มีการมีของขายแล้ว
โอ้
จริงๆตอนนี้คือมีอยู่สองรส
มีสองรสครับแต่สิ้นเดือนมิถุนาเนี่ย ต้นเดือนกรกฎาดีกว่า จะมีอีกสองรสชาติออกมาก็คือ สุกี้แห้งแซ่บกับ spicy คาโบนาร่า
เออมันจะแตกต่างจากเผ็ดน้อยกับเผ็ดมากยังไงครับอันเนี้ยมันจะต่างกันยังไง
มันก็สุกี้แห้งแซ่บไง
เอา
พูดแค่นี้ไม่เข้าใจใช่ไหม
เอา
ครับคาโบนาร่าอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
มันก็ต่างกันอยู่นะต่างกันสิ้นเชิงเลยครับแต่ผมเชื่อว่าคนที่ชอบสองรสชาตินี้จะต้องชอบเอ่อสุกี้แห้งแซ่บ
อ่า อ่า อ่าอ่า
ส่วนคาโบนาร่านั้นอาจจะเป็นอีกเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่ม
จืดๆมาอ่า
มันจะเป็นครีมละ
อ่าเห็นว่าลูกสาวต้องชิมทุก
จริง
รสเพื่อกว่าจะได้
ก็เป็น taste ของเขาเลยครับเราให้เขาเป็นคน taste คนสุดท้าย
อ่า
ว่าโอเคไหมกลุ่มวัยรุ่นน่าจะชอบ เพราะว่าคาโบนาร่ามันก็ไม่ค่อยมีแบบเผ็ดเท่าไหร่
แล้วจะมีแบบว่ารสใหม่ๆออกมาไหมคะ
นะ อันใกล้นี้สามเดือนหกเดือนนี้คงยังไม่มีครับคงมีแค่สี่รสชาตินะก่อน
ตอนนี้ก็ผลิตทำไม่ทันนะที่รสชาติ
ใช่ใช่
ตอนนี้ตอนนี้ก็เลยต้องได้มาดูแลธุรกิจบะหมี่แบบเต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยป่ะ
ครับก็เต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ต้อง ขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่เปิดใจลอง บะหมี่มาเฟียแล้วก็ บางบางคนก็ชอบบางคนก็บอกเผ็ดไปไม่เผ็ดไปเรื่องเรื่องไม่เผ็ดไปเนี่ยก็มี คนถามมาเยอะว่าเออมันไม่เผ็ดเลยจริงๆแล้วเราจะบอกว่าเรากำลังจะออก บวกสองบวกสามขึ้นมาแต่จะมีขายบนออนไลน์อย่างเดียว มันเผ็ดแน่นอนคืออันนี้เอาให้คน เทสได้ก่อน
อ่าให้ลองชิมก่อนถ้าถูกใจแล้วค่อยไปเพิ่มเติม
ให้ลองชิมก่อน ใช่
เอาวันนี้มาออกบูธเป็นไงบ้างพี่เป๊กคนก็ต่อแถวซื้อ
ก็ดีครับงานของพี่เอเขาคนเยอะอยู่แล้ว ที่เดอะมอลล์บางกะปิเนี่ย เต็มเลยร้านดีๆทั้งนั้นเลย มีอะไรไหม
ถามว่าถ้าถ้าติดตามออนไลน์จะไปดูได้ที่ไหนถ้าหาในเซเว่นไม่ได้สั่งออนไลน์ยังไง
ขายยังไง อ๋อถ้าเกิดว่าหาซื้อไม่ได้เนี่ยในออนไลน์ก็มีนะครับมี บะหมี่บะหมี่มาเฟีย แล้วก็อีกหลายๆที่ก็มี ช่องอะไรไม่รู้อะ
ไม่ search คำว่าบะหมี่มาเฟียเราขึ้นเลย
ไอ้ใช่ไม่ดีมาเฟียก็ขึ้น
ช่องบะหมี่มาเฟียก็ขึ้นนะขึ้นมาโอเค นะ
โอเคถือไว้ถือไว้อ่า
อ๋อนะ
แต่ไม่เป็นไรนะตอนนี้ก็คือให้ทุกคนหยุดด่าได้แล้ววันที่สิบเอ็ดได้เต็มหมดเลยนะ
หยุดด่าได้แล้วครับเดี๋ยว
พี่เป๊กงงไหมมีคนเข้ามาด่าเราเยอะขนาดเนี้ยปกติไม่ค่อยมีคนเข้ามาด่าเรา
คือ ด่าในปัญหาที่เราสร้างขึ้นมาเองเนี่ยโอเค
เออ
มันมันก็ดีใจที่คนตามหาแล้วด่า
เออเขาด่ายังไงบ้างหมายถึงคอมเมนต์ที่เข้ามาแบบ
ไหนบอกมีทุกเซเว่นที่นี่ไม่มีที่นั่นไม่มี
เออ
เราก็พยายามเออไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเมาเมาเดี๋ยวลั่นอีก
ยังไม่ทันของของธุรกิจแสดงว่า
ไม่หรอกคือคนเขามาด่าเขามาว่าเนี่ยคือเขาตามหาไม่เจอไง
เขาอยากกินจริง
เขาต้องการเราเข้าใจเราจะไปว่าเขาได้ยังไง
เออมันเป็นอะไรใหม่ๆเนื้อปกติไม่ค่อยมีคนกล้าด่าพี่เป๊ก
อืม ก็ หลังจากวันที่สิบเอ็ดเนี้ยครับรับประกันว่าหาได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ
เอ็ด เออและต้นเดือนก็จะมีอีกสองรสชาติ
ได้แล้ว
เออ พอถามเรื่องลูกเป็นยังไงบ้างครับน้องลียา กับการเป็นไอดอล
อย่าเปลี่ยนสีหน้าค่ะพี่เป๊ก
พี่เป๊กตอบแล้ว
เพราะหนูเชื่อว่ามีมีคนน่าจะแท็กพี่เป๊กหลายคนมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ดียาเหรอครับดียาก็เพิ่งกลับมาจากเกาหลีครับเขาไป ไปฝึกซ้อมที่นู่นมาประมาณเกือบสองเดือน ก็น่าจะได้รับรู้แล้วว่าการฝึกหนักมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับแล้วเขาก็ พัฒนาขึ้นเยอะครับกลับมาก็คงยังฝึกต่อเนื่องอยู่ตอนนี้ไปเน้นเรื่องร้อง มากขึ้นเพราะเต้นเขาก็คงโอเคพอได้อยู่แล้ว แล้วก็ก็คงอีกไม่นานนี้หรอกครับที่เขาจะเดบิวต์อะผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะแต่ว่าก็ไม่น่าไม่น่านาน
ตอนไปพี่เป๊กห่วง ลูกสาวขนาดไหนคะแบบเราแบบ ต้องคอยจัดแจงอะไรให้เขาไหม
คือ พอดีทางค่ายเขามีน้องๆทีมงานไปดูด้วยสองคนเราเลยไม่ค่อยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แล้วก็รายงานตลอดว่าทำอะไรอะไรยังไง
เขามีทักมาแบบปรึกษาหรือว่าบ่นๆบ้างไหมคะว่าเอ้ยมันเหนื่อยมันมันหนักอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยมีครับบอกว่าเหนื่อยเพราะเราก็เห็นเขาตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่มทุกวัน ทุกวัน แค่นั้นแหละทุกอย่างเหมือนเดิมโอเคนะ
เรา เราก็ส่งกำลังใจบอกเขาตลอด
ก็บอกเขาตลอดครับแต่เขาไม่ค่อยอ่านอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร
เครียดกว่าเดิมไหมฮะลูกสาวไม่อ่านแชท
เครียดแต่มันไลน์ไม่อ่านโทรไปก็ว่าไง
โอ้โห
โอ้โห อันนี้น้อยใจไหมคะพี่เป๊ก
ก็ ชินแล้วล่ะน่าจะเป็นนิสัยเขา
เออ อย่างอย่างที่ที่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าลียา โทษนะคะบล็อกพี่เป๊กอันนี้เขาปลดบล็อกเลยหรือยัง
ยัง ตอนนี้ต้องหาดูจากของคนอื่นทั้งทั้งแม่ทั้งลูกเลย รู้มันเป็นอะไร
เราเรารู้แล้วใช่ไหมว่าพี่หนิงเอ้ยพี่ธัญญาและพี่หนิงก็บล็อกเราด้วย
รู้รู้จากข่าวนี่แหละ
แต่พี่หนิงแต่พี่หนิงบอกเขาไม่กล้าเจอพี่เป๊กแล้ว
เออไม่ไม่กล้าเข้าบ้านเลยเวลาพี่เป๊กอยู่
เขาไม่กล้าไปหาที่บ้านแล้ว
เราก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องงาน
พี่เป๊กไม่ถือสา
ถืออยู่ จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบหรอกแต่ว่าเขาทำงานแล้วมันมีไป มีความสุขก็ทำไป
อ่ะไม่งั้นพี่เป๊กเขาถามอนาคตเพราะว่าด้อมเขาแบบว่าถ้าอยากให้มันมี continue ซีรีส์
เอ อ ภาคต่อ
คู่กันพี่ย่ากับพี่หนิง เราคิดว่า
พอแล้วมั้ง
อ๋อ พอแล้วให้จิ้นกันไปแค่นี้พอ
พอแล้วอย่าอย่าอย่า
โอเคค่ะถ่ายรูป
อย่าจิ้นเยอะอย่าจิ้นเยอะ
เออ
พี่เป๊กถ่ายรูปพี่เป๊กถ่ายรูป เออ กินบะหมี่มาเฟียด้วย
ขาดอย่างเดียว บะหมี่มาเซียไม่เป็นสปอนเซอร์ด้วย
ขอไม่ขอไม่รู้ไม่ส
ต้องมีจริง
นี่นะคะขออนุญาตกล้องนี้นะคะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ถ่ายไปทำไมตอนแรก
ถือผลิตภัณฑ์ก่อนผลิตภัณฑ์ ครับครับครับ ถือพี่แพนกับพี่เป๊กถ่ายผลิตภัณฑ์ก่อนถือก่อนถือก่อนถือก่อน เออโชว์โชว์ผลิตภัณฑ์หนึ่งลูกโชว์ก่อนหนึ่งลูก
เมื่อกี้โชว์ไปแล้วไง
ไม่ไม่ภาพนิ่งภาพนิ่งพี่เป๊กภาพนิ่งนิดนึงพี่เป๊กอ่าถ่ายค่ะ
สองซองนี้ก็ของเรา
ในรูปนี้นะ
ใส่รูปนี้นะคะทุกคน
ถ่ายนะ
พี่เป๊กครับขอกล้องนี้หน่อยครับ
ไม่ใช่ทำเป็นเลงเฉยๆ
โอเคฮะ
ขอบคุณครับ
อ่ะพี่เป๊กขอกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสองสาม
พี่เป๊กด้านนี้หน่อยค่ะพี่เป๊กด้านนี้
พี่เป๊กพี่เป๊กหนึ่งรูปนะครับพี่เป๊กพี่เป๊ก
ค่ะ
พอแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่เป๊กค่ะ